คนเราเกิดมาเพื่อที่จะเลิกสิ่งที่ชั่วแล้วทำสิ่งที่ดีและให้ให้หมด คนเราจะรู้ว่าเราจะให้ให้หมดได้นี้ไม่ใช่เรื่องตื้นๆไม่ใช่เรื่องง่ายๆจะให้ให้หมดจะวางให้หมดจะปล่อยให้หมดจะไม่เหลืออะไรไว้เป็นเราเป็นของเราเลยเนี่ยหมดตัวตนหมดความเป็นเราเป็นของเราเนี่ยสุดยอดไม่เอาอะไรเลยแต่สั่งสมเกิดให้เกิดให้เป็นให้มีสำหรับเป็นเครื่องอาศัย เป็นสรณะและได้อาศัยโดยธรรม เรามีเราเป็นเราสร้าง เป็นของเรา แล้วก็ได้อาศัยอันนั้น แต่ศาสนาพุทธนั้นไม่ได้ยึดติด สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นคุณค่าหรือสิ่งที่วิเศษ ไม่ได้ติดยึดเป็นเราเป็นของเราจนกระทั่งกลายเป็นปรมาตมัน เพราะฉะนั้นศาสนาเทวนิยมจึงสร้างดีอย่างเดียว เลิกชั่ว ประพฤติดี ดีแล้วก็สั่งสมดีให้เกาะติดดีอยู่กันดีดีตลอดกาลนานนิรันดรพุทธนั้นเลิกชั่วสร้างดีด้วยแล้วปล่อยวางเลิกปล่อยให้บริจาคทาน ไม่เอาหมดเลย เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธสุดยอดจริงๆ